สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับจะมาเข้าสู่ช่วงสนทนาพิเศษนะครับในโครงการจัดสร้างพระเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา เพื่อจะนำรายได้สมทบทุนสร้างศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุและโรงพยาบาลในเขตบางขุนเทียนของกรุงเทพมหานครวันนี้นะครับได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แพทย์หญิงมาลินีสุขเวชวรกิจนะครับและท่านผู้อำนวยการสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร ท่านนายแพทย์สราวุธสนธิแก้วนะครับขออนุญาตเรียนถามถึงวัตถุประสงค์ความเป็นมา ในการสร้างศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุและโรงพยาบาลในเขตบางขุนเทียนนะครับ
ประการที่หนึ่งนะคะ
ครับ
กรุงธนใต้นั้นเนี่ยเราไม่มีโรงพยาบาล
ครับ ครับ
นะคะใน7เขตนี้ไม่มีโรงพยาบาล
ครับ
แล้วก็พี่น้องประชาชนก็จะต้องไปโรงพยาบาลที่ไกลมากนะคะ
ไกลครับ
อันดับที่2ก็คือในขณะนี้เนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยมากขึ้นจนกระทั่งเป็นสังคมของผู้สูงอายุแล้วในกทมเนี่ยนะคะ
ครับ อืม ใช่ครับครับ
นั่นก็จะต้องมีโรงพยาบาลเวชศาสตร์ผู้สูงอายุนี่
ครับ
อยู่ผนวกอยู่ด้วย
ครับ
ก็โชคดีมากนะคะที่ท่านผู้มีจิตศรัทธานั้นเนี่ยได้บริจาคที่ดิน34ไร่
อืมครับ
นะคะ อยู่ตรงชายทะเลบางขุนเทียนนะคะ
ครับ แล้วต่อมาก็ทางกรุงเทพมหานครก็เลยมีโครงการจัดสร้างพระเฉลิมพระเกียรตินะครับและชื่อก็ไพเราะมากเลยนะครับท่านครับชื่อพระพุทธพันนีศรีธรรมไพศาล
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้สมเด็จพระสังฆราชพระราชทานนามให้เลยนะคะ
ครับ ครับ
สำนักพระราชวังเนี่ยก็อนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์นะคะ
ครับ
84 พรรษานะคะประดิษฐาน
อ๋อครับ ที่ไว้ฐานพระ
ด้านหน้าผ้าทิพย์ขององค์พระด้วยนะคะ
ครับ ขององค์พระเนี่ยนะครับตาม
คืออยากจะบอกว่า ความตั้งใจนะคะที่จะสร้าง องค์พระองค์นี้เนี่ยมีความสมบูรณ์ตั้งแต่รูปร่าง
ครับ ครับ
มีความสมบูรณ์ทั้งกระบวนการนะคะ
พุทธลักษณ์สวยครับ ครับ
และมีความสมบูรณ์ทั้งประเพณีนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็โดยเฉพาะนะคะวันเสาร์ห้าที่เราทำพิธีใหญ่นั้นเนี่ย
25 ครับ
สมเด็จพระวรรณรัตน์ก็รับสั่งว่า อันนี้เนี่ยศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินแล้วนะคะ
ถือเป็นพุทธานุภาพนะครับครับครับ
ก็อยากเชิญชวนนะคะ
ครับท่านรอง
ว่าหาไม่ได้นะคะที่ครบองค์ประกอบอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับ ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังเป็นว่าสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้เสด็จมาเททองด้วยพระองค์เองเลยค่ะ
ครับเสด็จ ครับ ครับ
แล้วก็สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานั้นเนี่ยจะทรงเป็นประธานปลุกเสก
ครับ
12 กรกฎาคมนะคะ
อ๋อตอนนี้ก็ผู้ที่มีจิตศรัทธาก็สามารถบริจาคสั่งจองไว้ก่อนที่จะเข้าพิธีพุทธาภิเษกใช่ไหมครับก็มีด้านหลังนี่เป็นพระกริ่งกทมด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นพระกริ่งที่ใช้ชื่อว่าพระกริ่งกทมเลยใช่ไหมครับ
ได้รับพระราชทานนามเหมือนกันนะครับว่าพระกิ่งพระพุทธธรรมพันนีศรีธรรมไพศาล
อ๋อชื่อเหมือนพระพุทธรูปนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับและท่านผู้อำนวยการสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครไว้อย่างสูงนะครับ
กทมครับ ครับ
หวังว่าท่านประชาชนทั้งหลายคงจะได้มีโอกาสร่วมในผลบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้และได้รับสิ่งมหามงคลซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่ล้ำค่าไปบูชาที่บ้านนะครับ
นั้นการร่วมกันสร้างโรงพยาบาลนี้ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติ อีกทางหนึ่งด้วย ถ้าเราได้ช่วยเหลือกันอย่างนี้ประชาชนชาวไทยก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จึงขอเจริญพรท่านทั้งหลาย มีจิตเป็นกุศล ได้ช่วยกัน สละทุนทรัพย์ ตามสมควร ให้การก่อสร้างโรงพยาบาลเขตบางขุนเทียนนี้ สำเร็จลุล่วงไปตามความมุ่งหมาย ขอเจริญพรอนุโมทนาทุกๆท่าน